สวัสดีค่ะทุกคน ป้ากระป๋องอยู่ที่ร้านบุญตงกี่ข้าวมันไก่สิงคโปร์นะคะ สาขาศาลายา พี ที Max Park ค่ะ ร้านบุญตงกี่นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ปีคศ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า จากรถเข็นขายข้าวมันไก่ในย่านไชน่าทาวน์ประเทศสิงคโปร์ แต่รสชาติของข้าวมันไก่ที่อร่อยไม่เหมือนใครนะคะ บวกกับบริการที่ยอดเยี่ยมค่ะ ทำให้คุณเทียนบุญหัว ผู้ก่อตั้งร้านนี้นะคะ ก็เลยได้ขยายร้านเพื่อรองรับลูกค้าให้มากขึ้นนะคะ เขาได้เรียรายเงินคนในครอบครัวเพื่อเปิดร้านบุญตงกี่ร้านแรกนะคะ แล้วก็ดำเนินธุรกิจมาอย่างดีเลยค่ะ ขยายสาขาไปทั่วนะคะ ได้เปลี่ยนจากแค่ร้านข้าวมันไก่มาเป็นร้านสไตล์จีนสิงคโปร์แบบเต็มตัว และขยายสาขาไปทั่วประเทศ สร้างชื่อเสียงเรื่องความอร่อย แม้แต่คนไทยยังอยากลิ้มลองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
น้ำนี่ทำด้วยอะไรคะ
อันนี้เป็นเหมือนซีอิ๊วอะค่ะลูกค้าซีอิ๊วม่วง เป็นน้ำซีอิ๊วค่ะลูกค้า
อ๋อน้ำซีอิ๊ว
มันจะออกหวานๆเค็มๆค่ะ
อืม คือข้าวเม็ดเขาสวยงามมากเลยอะ ข้าวหอมมาก หอมขิงจริง
ขิงนำ
ๆ อืม แค่กินข้าวธรรมดาก็อร่อยแล้วนะ
อือหือ
ไม่ต้องกินไก่ กินข้าวธรรมดาก็อร่อยมากๆแล้ว
อือหือ my god
ไง อืม จิ้มขิง อันนี้คือน้ำส้มนะคะ มันก็อร่อยมากๆเหมือนกัน อืม คือมันนุ่ม มันคือเหมือนมันละลายในปากเลยนะ โหนุ่มมากๆ อร่อย คือแทบไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ ไม่เคยกินข้าวมันไก่ที่มันอร่อยเนื้อนุ่มขนาดนี้หอม นี่คือน้ำจิ้มเป็ดย่างนะคะ อันนี้คือน้ำจิ้มบ๊วยค่ะเผ็ดนะคะ แล้วเราซื้อเป็ดแค่ครึ่งตัวนะคะ ราคาสามร้อยห้าสิบบาท มันเป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะทุกคนราคานี้เนาะ เดี๋ยวเราดูนะ โหหนังนี่ดูมันกรอบๆอ่ะ ดูดิ ดูเนื้อมัน
หนังดีมาก
ดีค่ะทุกคน เดี๋ยวลองกินดูนะ อืม ถือด้วย หนังมันกรอบ เนื้อมันก็นุ่ม มันออกหวานๆนิดหน่อย อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำจิ้มบ๊วยไป แต่รสชาติดีมาก ไม่แพ้ไก่เลยนะ อืม อร่อย ร้านนี้ บัวลอยแห้งนะคะ เป็นครั้งแรกที่เคยได้ยินชื่อว่าบัวลอยแห้งไม่เคยกินเลย
ดูยี่สิบห้าบาท
ลูกตั้งยี่สิบห้าบาท อู้มันก็บุ๋มๆนะ มันคล้ายๆโมจิป่ะ เนาะ ขอเคลียร์ดูก่อนนะ ประมาณนี้เนาะ อืม เหมือนโมจิเดะเลย
โมจิญี่ปุ่น
อืม
คลุกถั่ว
ใช่ มันคือแป้งนุ่มๆข้างแล้วมีถั่ว ออกหวานนิดหน่อย ก็โอเคนะ นี่คือเคาหยกนะคะ โอ้ เคาหยก อืม รสชาติดีอะนุ่มมาก หมูอิมพีเรียลนะ โอ้เต้าหู้สีสวยมากเลยอ่ะ อร่อยได้กลิ่น
ป้ากระป๋องติดใจถึงต้องกลับไปทานอีกรอบหนึ่งนะคะ ใครที่เป็นสายข้าวมันไก่นะคะ แนะนำเลยค่ะ ร้านบุญตงกี่ข้าวมันไก่สิงคโปร์ค่ะทุกคน